ไปแล้ว ผมไปวิ่งเล่นต่อแล้ว ผมไปวิ่งเล่น โอ้ อู้ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม พบกับเราช่องพังปีใหม่แชนเนลนะครับผม โอ้ วันนี้ก็ได้แวะมาเยี่ยมน้องนะโมนะครับผม โอ้ ได้ยินเสียงอะไรครับ โอ้ ตอนนี้ช่างเข้ามาทำคอกให้น้องนะโมนะครับ โอ้ มาแล้ว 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 แล้ว ได้ยินเสียงซื้อเจ้าของบ่ได้มาเลย โอ้ โอ้ จำเสียงตัวเองได้ด้วย โอ้ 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 มีคนเรียกผมแล้ว มีคนเรียกผมแล้ว โอ้ครับ ช่างทำคอกให้น้องนะโมอยู่นะครับ โอ้ 2-3 วันคงเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ได้ขึ้นบ้านใหม่แล้ว อะไรหิวติ โอ้ นะโมหิวแล้ว โอ้ หิวบ่ หิวครับ ผมหิวครับ โอ้ย ออกเสียงได้แล้ว ออกเสียงแล้ว ขอเสียงหน่อย เสียงหน่อยครับ เสียงหน่อย อ่ะ เสียงก่อน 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 นะโม เสียงก่อน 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 เออ ออกเสียงจะเป็นแล้ว โอ้น่ะ โอ้น่ะ ออกเสียงหน่อย เสียงหน่อย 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 เสียงหน่อยครับ โอ้ โอ้ กำลังฝึกออกเสียงนะเนี่ย โอ้ นี่หน่อยก็ โอ้ เสียงใหญ่ เสียงใหญ่ก็เป็น ดูครับ โอ้ มีทั้งเสียงใหญ่เสียงเล็กนะครับ ตามภาษาเด็กนะครับผม เอ้ย ต้องหาคนเล่นด้วยครับ ขอเสียงหน่อยครับ เสียงนะ เสียงแล้วครับเนี่ย เสียงน้องนะโมแล้วครับเนี่ย เอาเสียงใหม่ก่อน เสียงใหม่ก่อน เสียงหน่อยครับ โอ้ ตาใสแจ๋วเลยครับ โอ้ เช็คแฮนด์ก็เป็นด้วยครับ จับมือครับ จับมือ โอ้ จับมือ จับมือ ดีใจด้วย ดีใจด้วย เอา ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย จั๊กจี้ครับ จั๊กจี้ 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 คักแท้ คักแท้ ไปหาพี่ปีปะครับ ไปหาพี่ปีปะครับ โอ้ จะขึ้นมาแล้ว ผมจะไปหาพี่ปีครับ โอ้ ผมจะไปหาพี่ปี พี่ปีอยู่บ้านไหมครับ โอ้ ไหนได้ข่าวว่าคุณออกเดินแล้วนะครับ คุณเดินไปถึงไหนครับ ผมจะเก่งแล้ว ผมจะเดินแล้ว ผมจะเดินเที่ยวแล้ว โอ้ ดูครับ ไปแล้ว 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 โอ้ครับ ที่นอนผมก็มีที่นอนนะ โอ้ ที่นอนกำลังตากไว้นอนตอนเย็น โอ้ เมื่อคืนตกว่าฝนไหมครับ ฝนตกแรงมากไหมครับเมื่อคืน โอ้ สังเกตได้จากกระดิ่งกับคอผมออกหมดเลยครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนะครับ ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ เสียงดังมากนะครับ โอ้ โอ้ย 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 ไปแล้ว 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 ขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงบ่าวไทบ้านหน่อยครับ โอ้ เสียงผู้บ่าวไทบ้าน โอ้ ไทบ้าน ส่วนแม่โมก็พุ่นละครับ สายกินคือกันกับหมู่แม่ตายกับปีใหม่ครับผม เออ แต่ขอเสียงหนะครับ ขอเสียงหน่อย โน่นน่ะ โอ้ มีเสียงด้วย บอกได้ด้วยครับ เสียงไม่ต้องบอกเลย ผมบอกเอง ผมบอกเองครับ ผมเก่ง ไปแล้ว ผมไปวิ่งเล่นต่อแล้ว ผมไปวิ่งเล่น โอ้ อู้ หาเอเบล อู้ เอเบลก็เป็น อู้ คักขนาด โอ้ เอเบลก็เป็นด้วย โอ้ ดูครับ ดูครับ น้องนะโมเอเบล โอ้ เอเบลเหมือนกันพี่ดาวเลย คือพี่ปีเลยครับ โอ้ มาต่อแล้ว มาต่อแล้ว มีเสียงอะไรครับ เสียงช่างครับ เสียงช่างทำงานอีกแล้วครับ ช่างทำงาน วันนี้อากาศดี โอ้ ดูครับ ดูครับ ความสามารถของผม ไม่มีใครบอกนะครับ ทำเองครับ โอ้ ดูครับ ไหนนะโม นะโม นะโม จำชื่อตัวเองได้หรือเปล่า นะโมครับ นะโมครับ โอ้ หนูจะทำอะไรครับ โอ้ ดูครับ โอ้ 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 ผมจะปีนกงไม้ที่ต้นไม้บ่ ดูครับ โอ้ บริเวณรอบบ้านมีต้นไม้ด้วย โอ้ ร่องกำลังแล้วบัดนี้ โอ้ คักแท้ น้อยๆ คือแข็งแฮงเลย ดันต้นไม้ คักขนาดเท่านี้ โอ้ โอ้ มีใครมาเยี่ยมผม มีใครมาเยี่ยมผมครับเนี่ย โอ้ แม่ๆ มาเยี่ยมผมแล้ว ไปแล้ว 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 นะโม ใครเข้ามานี่ มีใครเข้ามาในคอกผมอะ มาดูใครเข้ามาในคอกผมอะ โอ้ โอ้ โอ้ผมกำลังสนุก กับการเล่นดินของผมโอ้ยเจออะไรเจออะไรเจออะไรโอ้ยหางขี้อุ้ยอุ้ย เจอแล้วเจอแล้ว ใครเข้ามาคอกผมอ่ะ ผมไม่กลัวนะผมไม่กลัว โอ้ดูครับ หูกลางหางชี้ ไม่ได้วิ่งหนีนะครับผม ไปไล่ครับ มีเพื่อนบ้านเข้ามาในคอกผม โอ้ ดูครับ ไม่กลัวเลยนะครับผม องครักษ์ บ้านทองคำทองแท่งนะครับผมองครักษ์มา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วนะโมครับนะโมครับมาเข้าร่มเร็ว มาเข้าร่มเร็วเร็วเร็ว นี่โดนแดดโดนร่มบ้างนะครับผมจะได้มีภูมิต้านทานโรคแข็งแรงนะครับผม ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วใครเรียกผมใครเรียกผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใครเรียกผมเนี่ย ดูครับ โอ้ดูดีใจใกล้คอกผมจะได้เสร็จแล้วบ้านผมจะได้ขึ้นบ้านใหม่แล้ว โอ้เขาจะเป็นทหาร บ่าวไทยบ้านทหารนะโมไปแล้วไปแล้วพวกเขาไปแล้ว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  เขาไปแล้วเขาไปแล้ว เย่ เอาจักรจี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  หาคนเล่นน้ำ หาคนเล่นน้ำครับ มาเล่นกับผมหน่อย กอดแล้วกอดแล้ว กอดแล้วจักรจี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  จักรจีนะโมกัน ดูดูดู ดูครับผม ดูรู้สึกว่าโอ้โห อ้วนคักแล้วครับนี่เต็มหมดละ กำลังได้เดือนกว่าเองครับเนี่ย เต็มหมดเลยอ้วนหมดแล้ว เอ้ย กินเก่งแท้เจ้าคือกินเก่งแท้ใหญ่ไว้ถึง ขอเสียงหน่อยครับ เสียงหน่อยครับ เสียงหน่อยครับ เสียงหน่อยครับโอ้มีเสียงเลยกำลังเขียว หาหยังใส่ปากกันเนาะนี่เนาะ หาหยังกินครับ เดี๋ยวดูจั๊กจี้นะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ ดูครับ คุณเล่นอะไรครับ โอ้ ดูครับ สงสัยยังไม่ง่วงนะครับวันนี้ สงสัยสินอนอิ่มตั้งแต่เช้าบ่นี่ โอ้ กำลังเล่นเลย สนุกเลย ตุ๊กตาผมไปไสน้อนี่ เล่นตุ๊กตาไหมครับ ตามไปเอาจากแม่โมแล้ว ไปเล่นข้างๆ แม่โมแล้ว ดูครับ ไม่หนีไกลจากแม่เลยนะครับ โอ้ย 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 หัวสัก <laughs> เออ คือสิม่วนแท้ คักขนาดเลยนะโมหน่อย โอ้ พลิกซ้าย เออ พลิกซ้าย พลิกขวา พุ้น พุ้น ผู้ใดเข้ามาอีกแล้วพุ้น ผู้ใดมาอยู่ทางหลังหมดเด้อ องครักษ์ทองคำทองแท่งมาแล้ว ดูครับ ดูครับ โอ้ เล่นมันได้สนใจใครครับ กำลังสนุกเลย มันกำลังม่วนครับ โอ้ โอ้ ทหาร ทหารนะโมก็มี ดูครับ ทหารนะโม ดูครับ โอ้ ดูทหารนะโมนะครับผม โอ้ย เล่นไปเล่นมาพิงแม่แล้ว โอ้ โอ้ย ทำไรเนี่ย ทำไรครับ หนูทำไรครับ โอ้ แอบแบล แอบแบล แอบแบลก็เป็น ปุ่น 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 ปุ่นก็สิเป็นก้าวแท้บัดนี้เนาะ สิกินหญ้าบัดนี้ เห็นแม่กินหญ้านะครับผม เห็นแม่โมกินหญ้าเป็นตาแซ่บเป็นตาอร่อย ขอผมลองหน่อย นี่ผมลองหน่อยนะครับ โอ้ เล่นไปเล่นมาอยากลองจะกินหญ้าแล้ว แม่ว่าเดี๋ยวเอามา มา หนูยังกินไม่ได้ เอาท่อนใหม่อีกแล้วบัดนี้ โอ้ ดูครับ เอาท่อนใหม่ เอาท่อนใหม่แล้ว โอ้ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผม ช่องพังปีใหม่แชนแนลนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆ ครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ